ภาพเป็นวิดีโอ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่แม่ระมาดนะครับ
คุยเลยคุย
เอาเป็ดมาส่งที่แม่ระมาดวันนี้เป็นโครงการ
ตามรอยพ่อ
ตามรอยพ่อ สนับสนุนให้
ชนกลุ่มน้อย
ชนกลุ่มน้อยทำการเกษตร
อธิบายครับ
ปลอดสาร
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ครับ
เพื่อให้เขามีอาชีพ
ครับ
แล้วเขาจะ หนีห่างจากยาเสพติด
อยาก โอ้ ครับ
ถ้าเขามีอาชีพเขาก็ไม่ไปวุ่นวายกับยาเสพติด
ใช่ใช่ ใช่
คือ กลุ่มของเรานี่เป็นหน่วยสกัด
ครับ
ต้นทางนะฮะตำรวจเป็นปลายทาง
ครับ ครับ ครับ
ไป10 เที่ยวตำรวจจับได้ไม่ถึง2 เที่ยวหรอก
ใช่
แต่ถ้าเราสกัดต้นทางได้คือหมายถึงว่าสร้างอาชีพให้เขาได้
ครับ
เขาก็ไม่ไปวุ่นวายกับยาเสพติด
แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ แล้วนอกจากเลี้ยงเป็ดแล้วเขายังส่งเสริมอะไรอีกเกี่ยวกับการเกษตร
นี่พืชปลอดสารใช่ไหม
ครับ
ก็มี มะละกอมี ถ้าไปเห็นเองจะรู้อ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ไหมฮะ ตรงนี้
มันมีเยอะอย่างทั้งข้าว